สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเขาเป็น CATERPILLAR รุ่น 910H นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ 910H นะรหัสตัว H นะฮะของ CATERPILLAR เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะลูกค้าครับเจ้าตัวตระกูล H ทั้งหลายเนี่ยนะเขาจะเริ่มใช้เครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้เป็น direct แบบเก่าๆแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเป็น common rail แล้วแล้วก็ด้วยความที่เป็น common rail นะลูกค้าครับพวกการทำงานการตอบสนองของเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยจะทำได้ดีนะฮะมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับทำงานไวประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับสเปคที่เป็นสเปคยางตันแบบนี้นะครับลูกค้าครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะฮะสเปคยางตันนะใช้ไปได้เลยยาวๆได้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมารั่วจะโดนอะไรตำแล้วต้องมานั่งป่ายางไหมนะฮะตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยใช้ได้ยาวๆ 4-5 ปีได้เลยนะครับนี่แล้วก็เจ้าตัวรูตรงยางเนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงนะฮะญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำการเจาะรูนะฮะตรงยางตันไว้เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับตัวรถนั่นเองนะครับเวลาขับเนี่ยนะฮะมันก็จะไม่ได้แข็งกระด้างเหมือนรถโฟล์คลิฟต์นะฮะพวกนี้เนี่ยจะมีความนุ่มที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่นะฮะ 910H ยางตันนะแล้วก็บุ้งกีของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นบุ้งกีขนาด 1.2 คิวนั่นเองนะครับตามสไตล์รถตักของ CATERPILLAR นะนี่บุ้งกี 1.2 คิวนะฮะสเปคยางตันนะครับใช้งานกันยาวๆทนๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์เนี่ยตามสไตล์รุ่นใหม่เลยในส่วนของระบบเกียร์ของเขานะฮะเขาจะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับซึ่งแน่นอนพอเป็นเกียร์ปั๊มเนี่ยการใช้งานของเขาเนี่ยจะค่อนข้างง่ายมากๆเพราะว่าเขาจะเป็นเกียร์ออโต้นะลูกค้าครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะฮะขับใช้งานเนี่ยง่ายๆสบายๆเลยนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูสภาพลูกเกียร์กันหน่อยนะครับนี่นะฮะ ภาพหน้าตาของเกียร์ปั๊มนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะก็แห้งๆสวยๆดีปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะนี่แห้งๆนะครับตัวนี้นะครับสวยกริบเลยนะครับ CAT 910H ตีตาด้านข้างแบบนี้เลยนะครับนี่หล่อๆเลยนะครับเดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของหลักเครื่องของเขานะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR C 4.4 นะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะสวยๆเลยเดี๋ยวมาดูสภาพใกล้ๆกันนะครับ นะครับสภาพเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะลูกค้าครับก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับจิ๊บๆเลยแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเองเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกตินะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นสภาพรอบคันสภาพเครื่องของเขานะเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มและก็แรงเกียร์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะฮะไปเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะของเจ้าตัว 910H คันนี้นะครับนี่นะฮะสภาพหน้าตาภายในประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับนี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับ control เนี่ยเป็น control เดียวนะขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายแบบนี้นะฮะแรงปั๊มเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่นะฮะก็ยังทำงานได้แรงนะครับแล้วก็นิ่มดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะยกแขนก็นิ่มตามไม้ตามมือดีปกตินะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ เฟี้ยวๆเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับก็อย่างที่ได้แจ้งไปเป็นเกียร์ออโต้นะผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะผลักหน้าไปแล้วก็เหยียบเดินหน้าได้เลยนะครับนี่นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับขับใช้งานเนี่ยบอกได้เลยว่าง่ายนะครับพวกนี้นะครับ นี่นะฮะเวลาถอยหลังก็ตบถอยหลังแล้วก็เหยียบคันเร่งได้เลยนะครับนี่พวงมาลัยก็แน่นอนนิ่มนะฮะตามสไตล์รถรุ่นใหม่เลยนะครับขับนิ่มนะฮะความคล่องตัวเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับพวกนี้นะครับนี่หมุนพวงมาลัยมือเดียวสบายๆชิวๆนะครับนี่นะฮะ ปั๊มเปิมแรงกดตัวนะฮะแรงดีปกติจังหวะการเดินหน้าถอยหลังใช้งานได้ปกติแล้วก็พวกความแรงนะฮะความไวในการทำงานเนี่ยแน่นอนพวกเกียร์ปั๊มขึ้นชื่ออยู่แล้วนะพวกนี้นะครับเหยียบไปนะปื๊ดนะฮะไม่ต้องรอรอบนะฮะไม่ต้องรอรอบอะไรนานแป๊บเดียวมาเลยนะครับพวกนี้นะครับความไว speed ต้นเนี่ยค่อนข้างขึ้นชื่อมากๆอยู่แล้วนะพวกนี้นะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เกียร์แล้วก็ test ปั๊มเบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว CATERPILLAR นะครับ 910H คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก CATERPILLAR นะครับ 910H คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอันก็จะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะฮะคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะตามสไตล์รถรุ่นใหม่เลยแล้วก็ในส่วนของเกียร์นะฮะปั๊มเครื่องนะฮะของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับค่าตัวก็ไม่แพงนะตัวนี้ฮะอยู่แค่ 800,000 กว่าบาทนะฮะเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอฝากวันนี้กับตัว CATERPILLAR นะฮะ 910H คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ